สวัสดีครับ พวกเราเป็นนักศึกษาจากสาขาวิชาสังคมศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นสื่อการสอน Magic Box เรื่องเมืองหลวงในทวีปเอเชียนะครับ ว่ามันมีวิธีการเล่นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูเลยนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นนะครับ สื่อการสอน Magic Box นะครับ เมืองหลวงในทวีปเอเชียของพวกเรานะครับ ว่ามันมีวิธีการเล่นยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำเป็นรูปแบบในรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะครับอ่า นี่นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่เราก็คละนะครับ สื่อการสอนของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นที่สองมาดูเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ นี่ นะครับ สามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับ แล้วเรา แล้วแต่เราจะจินตนาการนะครับ และการแก้ปัญหานะครับ ให้ Magic Box ตัวนี้กลับไปอยู่ในรูปแบบเดิม สามารถตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นตึกนะครับ แล้วแต่จินตนาการของเขานะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูกฎกติกาในการเล่นสื่อการสอน Magic Box นะครับเมืองหลวงในทวีปเอเชียนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็แบ่งกลุ่มให้เด็กนักเรียนนะครับ แล้วเราก็แจกสื่อการสอน Magic Box ของพวกเรานี้นะครับ แล้วเราจะให้เด็กนะครับ เราจะคะ Magic Box ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็เราก็ให้เด็กช่วยกันนะครับ ในการจัดเรียง Magic Box นะครับ ให้กลับมา ในลักษณะรูปแบบเดิมนะครับ ว่ากลุ่มไหนจะทำเสร็จก่อนนะครับ ครับทีนี้เรามาดูประโยชน์นะครับในสื่อการสอน Magic Box นะครับ เรื่องเมืองหลวงในทวีปเอเชียของเราก็คือหนึ่งนะครับ เราสามารถให้เด็กนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับนะครับว่า ประเทศในทวีปเอเชียของพวกเรานี้มีกี่ประเทศนะครับ แล้วก็แต่ละประเทศนั้นมีเมืองหลวงชื่อว่าอย่างไรนะครับ แล้วก็มีสถานที่สำคัญสำคัญนะครับ แต่ละเมืองหลวงนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับสำหรับต่อมาคือข้อสองนะครับ สามารถนะครับให้เด็กแก้ปัญหานะครับว่า Magic Box เนี่ยมันคละกันเนี่ย จะทำยังไงให้มันกลับมาอยู่หน้าเดิมนะครับ จะช่วยให้เด็กนั้นมีความคิดนะครับมีความสามารถในการคิดมากขึ้นนะครับผม ครับสำหรับประโยชน์ของ Magic Box ก็มีเพียงแค่นี้
ครับก็สำหรับครั้งนี้เราก็ขอจบนะครับการสอนวิธีการเล่น Magic Box นะครับเมืองหลวงในทวีปเอเชียไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้ามีข้อติเตือนอันใดนะครับก็สามารถคอมเมนต์คอมเมนต์ใต้ คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย